สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆช่องปูตัวเล็ก Cover นะคะจำได้ไหมคะเคยลงคลิปไปเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนเนาะเจ้าดอกไม้สวยๆตัวเนี้ยในกระถางเนี่ยเนาะตอนแรกก็คิดว่ามีสีเดียว มี สีเดียวที่ไหนได้เพื่อนๆมาดู มีอีกสีหนึ่งนะคะแซมมาอยู่ในนี้ในกระถางสีแดง สวยมากๆเลย พอเห็นเขาออกดอกอ้าวตกใจ ก็ออกสีชมพูอ่อนๆแล้วกลายเป็นสีแดงได้ยังไงงง <laughs> นี่ น่ารักมากเลยอะ ว้าว คือจริงๆแล้วเขามีสองต้นในนี้นะคะ ชนิดเดียวกันใบเหมือนกัน มหัศจรรย์ ก็ไม่เคยทราบว่าเขาชื่ออะไร ต้นอะไรนะคะได้มาจาก คนรู้จักกันเนาะ ก็ได้กระถางมาหนึ่งกระถาง ก็รอจนเขาออกดอก ก็ออกมาเป็นสีนี้ตอนแรกเนาะ ที่ถ้าย้อนคลิปไปจะเห็นนะคะใน ช่องของปูตัวเล็กนะคะ ยังไม่ทราบชื่อว่ามีแมงมวยตัวน้อยๆด้วย ไหนอะนั่นน่ะ มีแมงมวยด้วย แมงมวยแมงมวย <laughs> ตัวเล็ก โอ้ยมือสั่น มือไหนสั่น มือจับดอกไม้สั่น เช้ามานะคะ เจอกาแฟเข้าไปก็จะดีดอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะดีด ปึงปังทำงานนะคะวันนี้ ว้าว เพื่อนๆดูสิ เป็นสีลิปสติกเนาะสวยใช่สดชื่นเบิกบานนะคะชมสวนแต่เช้าเจออะไรออกดอกก็ตื่นเต้นนะคะตามประสาผู้หญิง นั่น ใบเขานี่น่ะ เก๋ไก๋ ใบเขาสวยดี นี่ มันมีใบเหลืองๆออกไป ออกมายังอีกสองช่อสองช่อนี้ยังไม่บานนะคะ เขาก็จะเริ่มประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็บาน นี่ สวยจังเลย ถ้าเป็นพุ่มใหญ่ๆแล้วก็ออกดอกพร้อมกันเนาะ สวยเลย น่ารักดีอะ จ้า นี่อันนี้ช่อนี้ก็ยังบานไม่หมดสีนี่ ยังอ่อนๆอยู่นี่ ตัดกันดี สวยสวยสวย สดชื่นนะคะ สายๆ ตอนนี้ก็เริ่มแดดร้อนเข้าหน้าร้อน แดดร้อนนะคะ ทุกวันนี้ เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็ลม ค่ำมาก็หนาว ปรับตัวไม่ถูกเลยค่ะ ดึกๆมาก็หนาว อากาศเย็น ดอกไม้ก็บานสะพรั่ง สวยงาม ตามท้องเรื่อง ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆ มาดูดอกไม้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจในไลฟ์สดปูตัวเล็ก Cover นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลย ที่มาส่งกำลังใจให้ทุกคืนเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงาน ขอให้คลิปปังๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ